สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีครับพ่ออิน
อุ้ย
สวัสดีครับดอลลาร์กับยูโร
นี่ โอ้ยป้า นี่เรากำลังจะไปไหนกัน
จะพาหมาไปฉีดยา
เดี๋ยวก่อนวันนี้
เอ้ยไม่ใช่พาหมาไปอาบน้ำตัดขน
เดี๋ยวบอกก่อนวันนี้นะคะจะเป็น1วันของแม่แอนนะคะซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 10:30 นเรามีนัดร้านตัดขนหมาไว้ 11 โมง
วันนี้จะเป็น vlog ง่ายๆนะคะ
ก็เลยจะ
มาดูกันดีกว่านะไปพายูโรกับดอลลาร์ส่วนน้องเกดน้องกายค่ะ
ใช่ ค่ะ ไปค่ะ
ไปโรงเรียน
อย่ามาใส่ น้องเกดน้องกายไปโรงเรียนนะคะเบบี้เกนอยู่บ้านกำลังกินข้าวกับพี่เลี้ยงอยู่นะคะไปกันค่ะ
คือต้องบอกว่าหมาเราเนี่ย มันขนยาวแล้วมันจะดูจรจัดนะ <laughs> มันก็เลยต้องไปตัดขนกันนิดนึง อันนี้ก็ไม่ได้ตัดมา
ค่าตัดขนหมาเท่าไหร่คะ
ประมาณสัก2 เดือนแล้วอ่ะ คือไอยูโรนี่ไม่เคยตัดเลยดีกว่า แต่ดอลลาร์เนี่ย คลิปที่แล้วที่เราพาไปตัดขนประมาณ2 เดือน ถ้าตัดขนก็แล้วแต่อัตรา อย่างเช่น อาบอย่างเดียวเงี้ยมันก็จะเริ่มสัก350หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัดขนด้วยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีหลายอย่างนะ มีไถตูดไถอะไรอ่ะ
ฮะไถตูด
ไถตูดตัดเล็บอะไรเงี้ย ตัดอุ้งเท้าเนี่ย อุ้งเท้าจะมีขนขึ้นอย่างเงี้ย
ขึ้นหลอมแหลมแซมค่ะ
แล้วก็เล็บยาวอย่างเงี้ยก็จะตัดให้ ก็เดี๋ยว
เล็บยาวป๊าป๊าตัดเองไม่เป็นเหรอคะ
ตัดไม่เป็นกลั
ซื้อเราจะบอกว่าเราซื้ออุปกรณ์ตัดเล็บมาเรียบร้อยแล้วนะ
วตัดมันแล้วมันเลือดมันไหลทำไงอ่ะ
แต่เวลาตัดทุกทีมันร้องเอ๊ะ
เราก็ไม่กล้าตัด
มามาก็ไม่สู้ด้วย
ไม่รู้เป็นตัดโดนอะไร <laughs> ให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ไปให้เขาร้านตัดดีกว่า นะคะโดยวันนี้เนี่ยอาจจะแปลกไปนิดนึงเพราะว่าพักหลังๆจะเห็นว่าพ่ออินเป็นคนขับรถ
แต่แม่แอนเขาไม่ชอบอุ้มหมาอย่างนี้
ใช่แม่แอนไม่ชอบค่ะอุ้มไม่ได้เลยกลัว โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันนะ
ตอนนี้ถึงร้านแล้วค่ะ ร้านด็อกตอรี่เจ้าประจำ
ถอดรองเท้า
ไว้มารับนะลูก <laughs> ดูสิจะเป็นยังไง
<laughs> ยูโรตื่นนิดนึงเนาะตอนนี้นะคะเราส่งน้องหมาไปตัดขนเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเขานัดอีกทีหนึ่งคือ บ่ายสามครึ่ง ก็คือเดี๋ยวพ่ออินจะเป็นคนมารับแต่ตอน
แถวแถวร้านหมาเนี่ยฮะมีร้านก๋วยจั๊บอร่อยมากนะชื่อมิสเตอร์โจ
ก๋วยจั๊บมิสเตอร์โจค่ะคือแถวนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ร้านก๋วยจั๊บอร่อยร้านเดียวนะมันเป็นดงของกินเลยค่ะป๊าป๊า
แต่ว่า ใช่แต่ว่า
นี่อยู่นี่มิสเตอร์โจ
อยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าที่จอดมันจะไปจอด
ตรงนี้ได้ไหม เนี่ย
ฮะมันห้ามจอดไง ฝั่งซ้ายอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ต้องไปกลับรถมาก่อน
นี่จอดตรงนี้ดีกว่าเสียตังค์นะชั่วโมง30
โอเคชั่วโมง 30ใช่ไหม
ปลอดภัย ปลอดภัยไม่ โดนล็อกล้อเขาบอก
Oh my god แพงมากเลยค่ะเดี๋ยวบอกเผื่อไว้นะเผื่อใครมาคือจริงๆปกติถนนแถวเนี้ยเขาจะต้องจอดได้วันคู่วันคี่เพราะฉะนั้น
เลือกเอาค่ะจะจ่าย30หรือจะโดนล็อกล้อ800
<laughs> เสียเวลาด้วย
เอาหน่ะ
คือต้องบอกว่า ถนนจันทร์ปกติในช่วงตรงแถวแถวละแวกมิสเตอร์โจเนี่ยเขาจะให้จอดวันคู่วันคี่เพราะฉะนั้นเวลามาต้องดูไม่ใช่ว่าแบบเห็นถนนโล่งๆเฮ้ยจอดได้เลยจริงๆมันเป็นเส้น
แต่วันนี้ป๊าป๊าขี้แล้วนะคะแต่เป็นวันขี้หรือเปล่าคะ <laughs> ไม่ใช่
ฟ้าอะไรเนี่ยอ่ะตอนนี้เราจอดรถละ
อ้าว วันขี้วันไม่ขี้ <laughs> นี่ต้องบอกว่าร้านนี้ทีเด็ดคือหมูกรอบนะฮะ กรอบเขาจะแบบส่วนกรอบแบบกรอบสนั่น
เราก็จะกินแต่กรอบๆแล้วอันนี้เราก็ทิ้งไว้
<laughs> จะอ้วนทั้งทีอ้วนอย่างมีคุณภาพนะ <laughs>
โอเคเวลากินต้องจิ้ม้ซีอิ๊วดำ
จิ มกับน้ำ ซีอิ๊วหวานนะฮะอ่ะ กรอบไหม เราไม่มีแบบอะไรอ่ะ
ไม่มีมา
SMR ไม่ได้ยินหรอก
ก๋วยจั๊บมาแล้วค่ะคนละชามสองชามนะคะของพ่ออินเนี่ย หมูกรอบล้วนของแม่แอนเนี่ยหมูกรอบกับกระเพาะหมูนี่เลยชิ้นนี้นี่แบบหุ่ย มันน่ากินมากค่ะว่ามันเป็นชิ้นริมๆเนาะโอ้โห ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวขอปรุงรสนิดนึงค่ะจะบอกว่าเห็นพริกป่นสีแบบนี้นี่ต้องระวังนะเพราะว่ามันเผ็ดมากเผ็ดมาก เราก็ใส่แล้วนิดนึง ปรุงพอเป็นกระใสนะคะ เผ็ดกว่านี้นี่เดี๋ยวเบบี้เกนท้องเสียนี่ป๊าป๊าดูชิ้นนี้ของมาสิ
กรอบน่าดูค่ะ <laughs> ร้อนเหรอ เป็นไรร้อน <laughs> เยี่ยม ดีงามเลยขอเอาหมูกรอบอ่ะเอามาตากไว้ก่อนนะ
แยกหน่อยของแม่ค่ะกระเพาะหมู ใครกินกระเพาะหมูเป็นบ้างแม่แอนกินกระเพาะหมูนะชอบกินแบบที่เขาบางๆแบบนี้ค่ะไม่ชอบกินที่มันติดกับขั้วลำไส้ขั้ว ทางเดินอาหารเนี่ยตอนนั้นมันจะหนาๆไม่อร่อยแล้วเดี๋ยวเรามีสั่งของหวานอีกด้วยเดี๋ยวรอดูกัน
ขนมครก
สิงคโปร์เรียกขนมเขียว
ไปเรียกกันเองขนมเขียว โอ้มันก็หลากหลายแต่เจ้านี้อร่อยจริงนะ
นี่ขนมเขียว ของเขาเนี่ยก็จะชิ้นไม่ใหญ่คือขนมเขียวอันเนี้ยปกติเนี่ย ที่ร้านดังๆจะมีไม่กี่ร้านเนาะที่สยามก็จะเป็นร้านดั้งเดิมที่เรากินประจำรู้สึกแม่รู้สึกว่าชิ้นเขาจะใหญ่กว่านี้อันนี้ชิ้นเล็กนะคะแต่ว่ารสชาติใบเตยเข้มข้นมากนะคะหอมทะลุแบบทะลุจอเลย อร่อยชอบมาก นี่ซื้อไว้ให้แบบว่า น้องกายหลังเลิกเรียนด้วย เอาไว้กินไหม
นิสัยไม่ดี
ทำไมเดินมาแบบไร้เรี่ยวแรงแบบนี้คะ อย่าเวอร์นะ นั่งลงนั่งลง นี่มาทำอะไรต่อ
นวด
มานวด <laughs> ลูกไม่อยู่พ่อแม่ร่าเริงมากนะ
เนี่ยเหมือนมีใครขี่คออยู่
ชัตเตอร์ละนั้น
เดี๋ยวจะเพิ่งเล่นดิ โอ้
เอามานวดผ่อนคลายกันเนาะ แผนไทยค่ะ2 ชั่วโมง
เนี่ยพอเข้าร้านนวดตาจะปิดทันทีเลย
เราจะได้นอนด้วยเนาะ2 ชั่วโมงตรงนี้
มีไม้จิ้มฟัน
โอเวอร์ไว้แล้วนี่เราไม่ค่อยอยากนวดเท่าไหร่ค่ะแค่ จองหมอล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวานแค่นั้นเอง กลัวไม่ได้หมอประจำ
ตีนเหม็นเขาต้องใช้หน้ากากปิดอะไร
ใช้แค่เท้าก็ได้
อ๋อเหรอ
เขาใส่หน้ากากกันอยู่แล้ว
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ
นี่ เสียงแบบงอแงมากเลยคือหลับตลอด2 ชั่วโมง ภารกิจถัดไปคืออย่างคะป๊าป๊า
รับนักเรียนค่ะรับนักเรียนตอนนี้นะคะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนน้องเกรซนะ
ยังหาเจ้าตัวไม่เจอนะคะผู้ปกครองเนืองแน่นมาก
ถูกต้อง มันเหมือนดูวุ่นวายนิดนึงด้วยเพราะว่าเราวันนี้น้องเกรซเพิ่งเปิดเทอมวันแรกแบบ
เพราะว่า
new normal นะคะ เหมือนรู้สึกว่าเขาจะไม่ให้ผู้ปกครองเข้าโรงเรียนเพราะว่ายืนออกันแน่นเลยแล้วก็ให้รับตรงแบบทางออกแคนทีน
จริงๆไม่ค่อยเข้าใจนะทำอย่างนี้มันจะช่วยลดโควิดยังไง กลายเป็นว่ามาแออัดกัน
ก็อย่างน้อย เชื้อโรคไม่เข้าไปในโรงเรียนไงเดี๋ยวเราไปหาเจ้าตัวดีกว่านักเรียนของเรามาแล้วกัน1 คน
เป็นไงครับเปิดเทอมวันแรกค่ะ
จะบอกว่าตอนขึ้นห้องมาตอนแรกๆอะครูโหดมาก
ครูโหดมากนะ
ครูโหด
น่ากลัว
ยังไงฮะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาแบบ
ไปใกล้ๆน้องดิ
เสียงเข้มๆแล้วก็แบบ คนนี้จะบอกว่าให้การบ้านเยอะแต่ว่าวันนี้ยังไม่มีการบ้านเวลาแบบการบ้านบางงานใช่ไหมคะเขาให้เขียน essay 1,000 คำ
เออ
ก็ดีแล้วจะได้ฝึกไง
ตาย
ใช
ฝึกฝนไง
่
แล้วเขาให้ เวลา4 วันในการทำ
โอ้เยอะแยะ เยอะแยะ
ตายแน่หนูเนี่ย
ต้องฝึกดีแล้วมาชอบแบบนี้ สวัสดีมิสเตอร์กายเป็นไงบ้างมาโรงเรียน
สนุกมาก
มีใครติดโควิดยัง
ไม่
ไม่มี
อ่ะกายขึ้นรถแล้วนะคะเดี๋ยวมากับเจ๊เกจะต้องลงจากรถแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปธุระกันต่อเดี๋ยวขอตัวกระโดดลงจากรถเลยนะคะ <laughs> เจอกายแวบเดียวเอง อะไรอะ
เอา ยังไงกายบอกงงเอา ยังไง
หนีกายแล้วเบื่อ
อะไร เอา
ตอนนี้ลงจากรถมาเรียบร้อยแล้วนะคะรถป๊าป๊ายังอยู่นี่อยู่เลย <laughs> เดี๋ยวแม่แอนกับน้องเกณนะคะจะขึ้นรถไฟ BTS ไปที่ ลงที่สถานีสนามเป้ากันวันนี้เราจะพาน้องเกดไป
ไปวีบี
V Beam คืออะไรคะเกด
ไปเหมือนอะไรนะเรียกว่าอะไร
ทำเลเซอร์ลบรอยแดงจากสิวค่ะ เนาะโอเคไป
แต่ว่ารอบนี้มันเป็นสีชมพูขึ้นมาอีกอันนึงค่ะ
ก็เดี๋ยวไปหาหมอค่ะโอเค
สี
เดี๋ยวไปขึ้นรถ BTS ก่อนนะนั่ง BTS คนเดียวไปถูกไหมสนามเป้า
ถ้าสนามกอล์ฟไปไม่น่าถูกแต่ถ้าเกิดไปอันไหนที่คุ้นเคยน่ะไปถูก
อะไรบ้างคุ้นเคย
ก็ กลับไปที่คอนโดตลาดพลูอะไรอย่างนี
แล้วมาสยามมาคุ้นไหม
้ ได้อยู่เพราะมัน
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีสยามสถานีสยามเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น สถานีเชื่อมต่อจะไปเส้น เมื่อก่อนต้องเรียกว่าเส้นบางซื่อเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันไปถึงไหนไม่รู้แม่แอนก็ไม่ค่อยได้ขึ้นรถไฟฟ้าค่ะคือปลายทางเมื่อกี้เห็นเขาเขียนว่าป้าย ไปทาง วัดพระศรีมหาธาตุก็แอบ งงๆมันคือตรงไหน แต่เห็นแบบป้ายก่อนหน้ามันไปทางราชเทวีอะเราพอรู้ว่าทางเนี้ยไปทางที่เราถูกต้องนะอยากจะกระโดดลงไปช้อปปิ้งซะเหลือเกิน
หนูด้วย หนีป๊าป๊าไปเดี๋ยวมาทำคลิปหนีป๊าป๊าช้อปปิ้งกันค่ะ เฮ้ยอยากให้ป๊าป๊าเห็นคลิปนี้นะ
ถึงแล้วค่ะ Pro Derma คลินิกเคี้ยวอะไร ข้างนอกเสียงดังนิดนึงนะเดี๋ยวเราไปคุยข้างในดีกว่าคลินิกนี้นะคะ Pro Derma เป็นคลินิกที่คราวก่อนแม่แอนมาทำเรื่องยกกระชับก็คือทำ Thermage และ Ulthera นะคะและที่สำคัญก็คือทำ CoolSculpting ด้วยแต่ว่าอันนี้เขามีนวัตกรรมใหม่เป็น M Sculpt อีกแล้วนะคะเป็นเครื่อง burn fat แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อดูสินี่ อันนี้นะ น่าพาป๊าป๊ามาทำมั่ง พุงหายนะเหลือแบบนิดเดียวเองหลังจากทำไป4ครั้งในเวลา8สัปดาห์ก็คือ2เดือนเองอะเฮ้ยน่าสนเดี๋ยวมาม่ามาทำมั่งดีกว่าขึ้นเขียงแล้วเหรอคะ
แข็งค่ะ
<laughs> เดี๋ยวพี่เขาจะทำความสะอาดหน้าก่อนเพราะว่าไปโรงเรียนไปทำอะไรนู่นนี่มานะถึงแม้จะไม่แต่งหน้ามันก็มีเขาเรียกไง
หน้ามันเหงื่อออก
หน้ามันฝุ่นมลพิษอะไรอย่างงี้นะคะอุดตันรูขุมขนก็ต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนจ้ะ โดนอะไรไปคะ
ฉีดสิว
ฉีดสิวเป็นไงรู้สึกไงบอกเพื่อนๆเลย
มันเหมือนเอาเข็มมันจิ้ม แล้วก็
กลัวไปเองแต่มันไม่ได้เจ็บมากหรอกมาก็เคยฉีดมาแล้วนะเดี๋ยวหน้าผากอาจจะต้องกดด้วยแต่ว่ารอยแดงอะไรเงี้ยลดลงเยอะมากเลย
ว้าว
<laughs> สะดุ้งแรงเลยอ่ะ
เหมือนไป
นี่สนุกหนูเล่นสวนสนุกอยู่หรือเปล่าคะ
อยู่แบบว่า เออใช่ นี่หนูกำลังอยู่สวนสนุกหรือเปล่า พี่เปิดตา โอเคพี่กดเลยนะ นิ่ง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 
เลิกตกใจได้แล้ว
ยังไม่เขียว
นี่เหมือนแบบมาเล่นสวนสนุกเลยอ่ะคุณหมอก็เก่งไปด้วย
สะดุ้งแบบอย่างนี้ขึ้นมาเลย
<laughs> แต่ไม่ได้เจ็บใช่ไหมคะ
คือมันตึกอย่างเงี้ยมันแรง
คือมันตกใจเวลาแบบว่าเขายิงเลเซอร์เมื่อกี้
มันมีเหมือน
ฉีดสิว แล้วก็ทำ V Beam แล้วต่อไปกดสิว
มาทีนึงมาให้คุ้มค่ะ ไหวไหมเอ่ย
แล้วก็จะใช้เข็มสะกิดก่อนเนาะ
เปิด
เปิดรูมันจะได้ไม่
รู
ทรมานมากนะคะ อันนี้จะบอกก่อนนะว่าตั้งแต่เกิดมามาม่าไม่เคยกดสิวเลยเคยแค่ฉีดสิวอย่างเดียวเพราะว่า <coughs> แม่เป็นคนที่สิวขึ้นแล้วมันชอบแบบ เหมือนไม่มีทางออกขึ้นแล้วมันก็จะอยู่กับตัวเราอย่างนั้นประมาณแบบเกือบเดือนอะไรเงี้ยทรมานรำคาญ แล้วมันก็จะปวดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปให้หมอฉีดยาให้มันจบๆรู้แล้วรู้รอดอะไรเงี้ยมันจะได้ ยุบเร็วๆค่ะนี่บรรดาสิวค่ะอี จบภารกิจกลับบ้านไปหาเบบี้เกนกันดีกว่า
กดแล้วมันปวดปวดนูนๆเลยมา
ก็มันต้องอย่างนี้แหละไปทำอะไรมันผิวมันอยู่ดีๆ กลับไปหาเบบี้เกนกันดีกว่าคิดถึงเบบี้เกนแล้วว่าเนาะ
แล้วก็ไปมาก็เบื่อเหมือนกัน
ไม่เบื่อ
เหรอ
แท้แดไม่กลับบ้านกับช่องค่ะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ดิอัพพระราม3พอดีเมื่อกี้เสร็จแล้วก็เลยโทรหาป๊าป๊า มาม่าไม่อยู่บ้านไม่มีคนทำกับข้าวจะเอาไงป๊าก็เลยบอกว่างั้นออกมาเจอกลางทางที่แบบ community mall ใกล้ๆบ้านกินข้าวแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าก็จะได้มารับกลับด้วยเนาะเราก็เลยนั่ง BTS มาลงที่ช่องนนทรีแล้วก็ต่อแท็กซี่มาที่ดิอัพพระราม3ค่ะมาเดี๋ยวไป รอเจอป๊าป๊าหน้าร้านสุกี้กันดีกว่า วันนี้นะหวยออกนีโอสุกี้ค่ะ ชอบมากๆนะคะอร่อยอร่อยแล้วก็ราคาสมเหตุผล
เขาจ่ายเหรอคะมามา
เขาไม่จ่าย
เขาไม่จ่าย
<laughs> ใช่แต่ก็ถ่ายให้เขาเพราะมันเป็นร้านโปรดของเราใช่ป่ะชอบมากกว่า
เขาไม่จ่าย
MK อีกเราไม่ได้กิน MK นานมากแล้วเนาะ
ไม่ได้กินมาเป็นปี
หลังๆกินแต่นีโอสุกี้ชอบอันนี้
กิน ไม่ MK มีแต่สั่งบะหมี่มากิน
ชอบอันนี้ค่ะเป็นสุกี้หมูไหหลำนะคะอร่อยมากๆแนะนำให้ลองเลย
อ่ายังไงคะมามา
คือทุกคนยังไม่มาหม่าม้าก็ต้มก่อนเลยเพราะว่าป๊าป๊า on the way ค่ะเขามาถึงเขาจะได้กิน
อืม หักผักลงไปนะคะ
ใส่ผักใส่อะไรลงไปนะคะ ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ
จับโยนโยนเลยค่ะมามามาไม่โยนเข้าไปเลยเหรอคะ
ไม่ต้องโยนอย่างนี้แหละ
ลองโยนดูเล่นๆไหมคะไปยืนอยู่โต๊ะนู้นแล้วก็โยนมาปิ้ว
ไม่ดีมั้งไม่ดี
ถ้าป๊าป๊านั่งอยู่โดนหัวป๊าป๊ามามาก็โดนป๊าป๊าจัดการเลยค่ะ
ตัวใครตัวมัน
มาวิ่งหนีไปไกลๆเลยค่ะ
<laughs> ก็ตัวใครตัวมัน หมูนี่ต้อง ตีไข่ตีไข่
อืม
เจอกันแล้ว เจอกันแล้วเบบี้เกนบอกจะไปเที่ยวมาม่าไปไหนมา <laughs> เดี๋ยวขอตัวกินก่อนเนาะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ